นักวิทยาศาสตร์ค่อยๆบรรจงเลาะหมวกนิรภัยออกจากศีรษะของชายคนนั้นอย่างระมัดระวัง ทันทีที่ถอดออกได้ ทุกคนก็ต้องตกตะลึง เมื่อเจอเข้ากับสิ่งมีชีวิตปริศนาเกาะหนึบอยู่ที่ใบหน้าของเขา ทุกคนตกใจมากที่เขายังหายใจอยู่ เลยตัดสินใจจะเอาไอ้ตัวประหลาดนี้ออก แต่พอพยายามใช้คีมดึงหนวดของมัน หางของมันกลับรัดคอเหยื่อแน่นขึ้นทันที สถานการณ์เริ่มตึงเครียดหนักทุกคนต่างร้อนรนอยากจะช่วยชีวิตเขาให้เร็วที่สุดกัปตันเลยตัดสินใจวัดดวง ยอมเสี่ยงใช้มีดเลเซอร์เฉือนหนวดมันทิ้งซะ ทันใดนั้นของเหลวสีเหลืองก็พุ่งกระฉูดออกจากแผล โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าเลือดของมันคือกรดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงขั้นสุดมันเริ่มกัดทะลุพื้นยานลงไปต่อหน้าต่อตา กัปตันรีบวิ่งลงไปเช็คชั้นล่าง ก็เจอว่าพื้นถูกกัดทะลุไปถึง สอง ชั้นแล้ว โชคดีที่ฤทธิ์กรดไปหยุดอยู่ที่ชั้น สาม มาถึงตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าพวกเขาทำอะไรมันไม่ได้เลย จะสังหารก็ไม่ได้ ขืนทำไปยานทะลุแน่ แต่แล้วจู่ๆเจ้าตัวนั้นก็หลุดออกจากใบหน้าแล้วก็นอนนิ่งไป ส่วนชายคนนั้นก็ค่อยๆ ฟื้นคืนสติกลับมาเป็นปกติ แถมยังหิวโซลุกมากินข้าวได้หน้าตาเฉย แต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังหัวเราะเฮฮากันอยู่ที่โต๊ะอาหาร จู่ๆเขาก็เกิดอาการปวดท้องขึ้นมาอย่างรุนแรง เพื่อนๆรีบเข้ามาช่วยจับตัวเขาไว้ และโดยไม่มีสัญญาณใดๆ หน้าท้องของเขาก็ปริแตกออกพร้อมกับตัวประหลาดสุดสยองที่พุ่งทะลวงออกมา แล้วหนีหายไปอย่างรวดเร็วก่อนที่ใครจะทันได้ตั้งตัว